ตอนที่สิบหกเงินตำลึงแรก กฎของหอจุ้ยเซียนกับหอวินเคอร์จูแทบมิได้แตกต่างกันทว่าระดับการให้บริการผู้คนแตกต่างกันอยู่บ้าง หลินรวนยังคงทำเหมือนก่อนหน้านี้ให้หลินหานอยู่เฝ้าของส่วนตนเองจะเป็นคนเข้าไปสอบถาม ทันทีที่ก้าวเท้าเข้ามาในหอจุ้ยเซียนมีเสี่ยวเอ้อเข้ามาทักทายอย่างกระตือรือร้นเขามิได้มองหลินรวนที่ภายนอกเหมือนกับเสี่ยวเอ้อหอวินเคอร์จู ยินดีต้อนรับเชิญด้านในมิทราบว่ามากี่ท่านขอรับ หลินรวนตอบกลับอย่างสุภาพเช่นกันน้องชายรบกวนเจ้าไปเชิญหลงจู้ออกมาทีเถิดข้ามีสิ่งของบางอย่างอยากจะขายให้แก่หอจุ้ยเซียน ของอยู่ที่ใดเยี่ยงนั้นหรือพาข้าไปดูได้หรือไม่ แน่นอน หลินรวนนำเสี่ยวเอ้อออกมาที่ประตู จากนั้นก็ชี้ไปข้างๆหลินหานซึ่งมีกวางและกระต่ายป่าวางอยู่ ดวงตาของเสี่ยวเอ้อทอประกายทันใดเขารีบพยักหน้าพวกท่านมาที่นี่นับเป็นเรื่องบังเอิญแล้วสองสามวันมานี้หลงจู้ของพวกเรากลัดกลุ้มใจเรื่องของป่ามิพอ บัดนี้หลงจู้ของพวกเรามิอยู่อีกราวครึ่งก้านธูปถึงจะกลับมาพวกท่านเข้ามานั่งรอด้านในก่อนเถิด หลินรวนพยักหน้ารับก่อนจะก้มตัวลงไปแบกกวาง เสี่ยวเอ้อปรัดเปรื่องเป็นอย่างมากเขารีบเข้ามาช่วยยกตะกร้าอย่างรวดเร็ว ส่วนหลินหานอุ้มกระต่ายสองสามตัวตามเข้าไปในร้าน เสี่ยวเอ้อพาทั้งสองคนไปยังสวนหลังร้านบริเวณนี้เป็นพื้นที่พักผ่อนของพนักงานเสี่ยวเอ้อเชิญทั้งสองคนนั่งลงจากนั้นก็ยกกาน้ำเข้ามาทั้งยังรินชาให้สองพี่น้องคนละถ้วย พวกท่านทั้งสองโปรดรอสักครู่คาดว่าหลงจู้คงจะกลับมาเร็วๆนี้ หลินรวนขอบคุณพวกเขาพลางยกถ้วยยกขึ้นมาจิบ นางต้องออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่ดังนั้นนางจึงกระหายน้ำมากจริง ฮ่าฮ่า หลินหานมีความประหม่าเล็กน้อยเขานั่งหลังตรงพลางยืดอกขึ้น หลินรวนยกยิ้มแล้วเอ่ยว่าพวกเรามาขายของป่ามิได้มาขายตัวสักหน่อยเจ้าตื่นเต้นอันใดกัน หลินหาน สองพี่น้องรออยู่มินานหลงจู้ก็กลับเข้ามา พอเสี่ยวเอ้อเห็นหลงจู้กลับมาจึงรีบนำข่าวไปแจ้งทันทีเมื่อหลงจู้ได้ยินว่ามีคนเอาสัตว์ป่าที่ยังมีชีวิตอยู่มาขายจึงรีบสาวเท้าไปที่สวนหลังร้านทันที ทั้งสองท่านคงมาขายของป่าสินะขอข้าดูหน่อยเถิดเดิมทีหลงจู้คิดว่าสัตว์พวกนี้คงได้รับบาดเจ็บมาบ้าง แต่คาดมิถึงเลยว่าสัตว์ป่าพวกนี้จะมิมีรอยแผลเลยสักนิด มิเลวๆสัตว์ป่าเหล่านี้ยอดเยี่ยมยิ่งข้าจะรับซื้อไว้ทั้งหมด เมื่อหลินหานได้ยินดังนั้นจึงเผยรอยยิ้มขึ้นมาบนใบหน้า แต่หลินรวนกลับเอ่ยถามว่าหลงจู้มิทราบว่าราคาทั้งหมดนี้คิดเป็นเงินเท่าใด หลงจู้หัวเราะร่าพลางตอบว่าเรื่องราคาพวกเจ้าวางใจเถิดราคาขึ้นอยู่กับราคาตลาดกวางตัวนี้ข้าจะให้คนนำไปชั่งก่อนข้าให้เจ้าชั่งละ สี่สิบ อี แปด ส่วนกระต่ายป่านับเป็นตัวตัวละหนึ่งร้อย อี แปด เจ้าคิดเห็นว่าเยี่ยงไรบ้าง หลินรวนรู้สึกว่าราคาของสัตว์ป่ามิได้ต่ำเลย ส่วนกวางตัวนั้นน่าจะหนักราวหนึ่งร้อยชั่งได้ส่วนกระต่ายเฉลี่ยแล้วตัวละ สองสาม ชั่งราคานี้นางสามารถรับได้ ดังนั้นนางจึงพยักหน้ารับอย่างหนักแน่น หลงจู้สั่งให้เสี่ยวเอ้อนำตาชั่งมาชั่งกวางก่อนจะเหลือบไปเห็นตะกร้าที่วางอยู่ข้างๆหลินรวน เจ้าใส่อันใดไว้ด้านในกัน หลินรวนรู้สึกประทับใจหลงจู้ผู้นี้เป็นอย่างมาก ดังนั้นนางจึงยกวัชพืชที่ปกคลุมตะกร้าออกเผยให้เห็นพวงองุ่นด้านใน ไอ้ยาองุ่นเหล่านี้เติบโตได้ดีจริงๆนี่ยังมิถึงฤดูกาลองุ่นเลยนี่มันหายากมากเลยนะ องุ่นเหล่านี้หลงจู้จะรับหรือไม่ หลงจู้ลังเลเล็กน้อยหอจุ้ยเซียนของพวกเรามิค่อยมีแขกสั่งองุ่นเท่าไหร่ หลินรวนยิ้มร่าหลงจู้หอจุ้ยเซียนกับหอหวินเคอจูที่ใดการค้าดีกว่ากัน หลงจุกยิ้มออกมาทันใดว่ากันตามจริงแล้วหอหวินเคอจูทำการค้าได้ดีกว่าพวกเราเล็กน้อยพวกเขาค่อนข้างมีชื่อเสียงหอจุ้ยเซียนของเรายังเป็นรองพวกเขาอยู่ หลงจู้ของหอหวินเคอจูรอบเป็นอย่างมากในโรงเตี๊ยมมีเวทีเขาเชิญนักแสดงและนักร้องมาร่ายรำสิ่งนี้ดึงดูดลูกค้าได้มิน้อยกิจการต่างๆในเมืองจึงได้รับผลกระทบตามไปด้วย หลินรวนยกยิ้มขึ้นหลงจูหากท่านต้องการให้หอจุ้ยเซียนของท่านชนะหอหวินเคอจูเหตุใดท่านถึงมิดึงดูดลูกค้าด้วยวิธีอื่นดูเล่าอย่างเช่นให้พวกเขาจ่ายในอัตราที่พวกเรากำหนดต่อโต๊ะ จากนั้นก็ให้ผลไม้ที่หาซื้อมิได้ในท้องตลาดฟรีหนึ่งจานการทำเช่นนี้อาจจะมิได้คุ้มค่าอันใดมากทว่าน้ำใจเช่นนี้หาได้ยากยิ่ง ดวงตาของหลงจู้เป็นประกายขึ้นมาทันใดนี่เป็นความคิดที่ดีทว่าปัญหาคือผลไม้ชนิดนี้หาได้ยากยิ่งส่วนผลไม้ในฤดูกาลมิได้หายากอันใดมันวางขายอยู่ทั่วไปทว่ามิมีแผงใดที่ขายผลไม้นอกฤดูกาลเลย หลินรวนยกยิ้มอย่างมั่นใจตราบใดที่หลงจู้ต้องการข้ารับประกันเลยว่าหอจุ้ยเซียนจะมีผลไม้นอกฤดูกาลตลอด จริงหรือ แน่นอนว่าจริง หลงจู้ตัดสินใจในทันใดเอาละเด็กแม่นาง ข้าแซ่หลิน แม่นางหลินหลังจากนี้เป็นต้นไปเจ้าช่วยส่งองุ่นมาที่ร้านวันเว้นวันมีเท่าใดข้ารับซื้อทั้งหมดแต่เจ้าต้องรับประกันว่าจะส่งผลไม้ที่หาซื้อมิได้ในท้องตลาดมาให้ข้าและเจ้าต้องมิส่งไปให้ร้านอื่นด้วยเช่นกัน ส่วนเรื่องราคาข้ามิปล่อยให้เจ้าขาดทุนอย่างแน่นอน หลินรวนยกยิ้มขึ้นพลางพยักหน้าอย่างตรงไปตรงมามิมีปัญหา หลงจูให้เสี่ยวเอ้อนำเอาองุ่นไปชั่งซึ่งหนักถึงสามสิบห้าชั่ง หากเป็นองุ่นในฤดูกาลคิดยี่สิบอีแปดต่อชั่งทว่านี่เป็นองุ่นนอกฤดูกาลค่าให้เจ้าสามสิบอีแปดต่อชั่ง เจ้าเห็นว่าเป็นเยี่ยงไรบ้าง หลินรวนครุ่นคิดชั่วครู่เพียงมินานก็พยักหน้ารับ กวางหนักถึงหนึ่งร้อยสามชั่งหลงจูดีดลูกคิดไปมาทว่าหลินรวนกลับคำนวณเสร็จก่อนทั้งหมดเป็น ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ อีแปด แม่นางหลินเข้าใจด้านการคำนวณด้วยหรือ หลินรวนยิ้มข้าเข้าใจเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ใบหน้าของหลงจู้เต็มไปด้วยความชื่นชมช่างหายากจริงๆ ทันใดนั้นเขาก็สั่งให้เสี่ยวเอ้อนำเงินออกมานี่คือเงินห้าตำลึงกับอีกเจ็ดร้อยอีแปดแม่นางหลินโปรดรับไว้เถิดส่วนอีกสามสิบอีแปดเป็น เป็นเงินค่ามัดจำผลไม้ล่วงหน้าหลินรวนมิมีนิสัยชอบเอาเปรียบอยู่แล้วดังนั้นนางจึงให้หลงจู้จดใส่บัญชีเอาไว้ เมื่อยื่นมือออกไปรับเงินมาแล้ว นางพบว่ามิมีกระเป๋าจะใส่เงิน หลงจูรีบสั่งให้เสี่ยวเอ้อไปนำถุงเงินมาให้หลินรวน ขอบคุณหลงจูยิ่งนักมิทราบว่าหลงจูชื่อแซ่อันใด ข้าแซ่เฉียน หลินรวนรู้สึกประทับใจหลงจูผู้นี้ยิ่งขึ้นไปอีก ดังนั้นนางจึงยกยิ้มขึ้นแล้วเอ่ยว่าหลงจูเฉียนเช่นนั้นพวกเรามิรบกวนท่านแล้ววันมะรืนนี้ข้าจะนำองุ่นกับสัตว์ป่ามาส่งให้อีกครา หลงจูเฉียนยิ้มกว้างพร้อมกับพยักหน้ารับมิจำเป็นต้องเป็นองุ่นก็ได้ขอเพียงแค่มิใช่ผลไม้ที่มีอยู่ทั่วไปในท้องตลาดก็พอแล้ว หลินรวนตอบรับดิบดีจากนั้นก็พาหลินหานออกไปจากหอจุ้ยเซียน เมื่อสองพี่น้องออกมาจากหอจุ้ยเซียนแล้วหลินหานเอ่ยถามออกมาราวกับกำลังฝันไปว่าพี่สาวพวกเราทำเงินได้จริงๆหรือ ห้าตำลึงเงินนั่นคือรายได้ของตระกูลหลินเกือบทั้งปีและต้องเป็นปีที่ทำเงินได้ดีมากๆอีกด้วย หลินรวนยกยิ้มพลางยื่นถุงเงินไปให้เขาหากยังมิเชื่อเจ้าลองเปิดถุงเงินดูสิ หลินหานผลักถุงเงินคืนให้หลินรวนรีบเก็บมันลงไปเสียระวังจะถูกขโมยห้ามเปิดถุงเงินเด็ดขาดเข้าใจหรือไม่ เจ้าคนขี้กลัว หลินรวนรับถุงเงินกลับมา จากนั้นก็พาเขาไปยังร้านซาลาเปา ซาลาเปานี่ขายเยี่ยงไร ไส้ผักหนึ่งอีแปะไส้เนื้อสามอีแปะ หลินหานดึงชายเสื้อของหลินรวนพวกเราไปซื้อแป้งทอดกินแทนเถิดซาลาเปาราคาแพงจนเกินไป